โอเคครับผู้ดูที่อยู่กับ อาร์ โอ วี นะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์อะไรไว้ได้หนึ่งอย่างด้วยละกันนะคลิปนี้เรามาเล่น ไบร์ท ออฟเลน นะมาเล่นรอ skin ไบใหม่นะผมไม่เข้าสักที่นะรอนานแล้วเนี่ย ขอเอา skin เก่ามาเล่นหน่อยละกัน รอนานเกินไปแล้ว
ได้นะ
มา ไบร์ท ออฟเลน เจซูเปอร์แมน เฮ้ยเลนกลางมีประเด็น เฮ้ยผมอัพ skill น่าจะอัพสองมาเมื่อกี้ พลาดพลาด อะไรอะซุปอะไร อะไร
อุ้ยอีเมลไอ้สัส
มาบงมาบินอะไรฮะฮะ ฮะมาบงมาบินอะไร
พี่พี่ระวังตายอะพี่ ออกไปแล้วพี่
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วกบลง
เดี๋ยวนะน่ะไป
โอ้โหเละ สี่ตัวแม่งเอ้ย
มานี่ ทีเดียวทีเดียว
พี่จะตายแล้ว
โอ้โหโดนเล่นยับเลยว่ะ กำลังดวลเรียนกับซุปมันๆเลยไอ้พวกนี้ชอบ
damage damage อีกนิดนึงนะมันกดไอคิวเลย
ชอบสอ พวกมึงนี่มันสรนอนจริง พี่รอดไหมนะ ซุปมันอยู่ไหนวะ เจอกูซุป เล่นผิดคนละ อืมอืมจุกไหมล่ะจุกไหมล่ะจุกเสียดแน่นท้องต้องใช้ยาแอนตาซิน
กบ กบตามพี่ไปอยู่แถวพี่
อุ้ยไม่ทัน
ไอ้กบกบตรงเนี้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีดาร์กอยู่นะพี่
ดีไหม
เติมกลางเลย
ดีละ มันน่าจะมังกรแหละ
เปิดโตโลเปิดตามตามตาม
เอาเลย
ล็อกอ้อยแล้วล็อกอ้อยแล้ว
เอาเลย ไปเมียติดหรอก
ซัดหมด โตโร่นะซัดหมดอะ
รอดู
พี่ตีมังกรอยู่นะ
ตุบมาตุบมาตุบมาเมดมีจับอ่ะ
ทุบมาทุบมาไม่มีไม่มีพี่อีกหกวิ
กบกบกบจะเอาเมดก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเละ โอ้โห ซุปมันเอาหมดเลยวะ
ไม่น่าเลย
ของแท้
ไอพี่ที่กดจะตาย
เฮ้ยโตโร่มันซัดหมดเลยวะสี่ศูนย์ สี่สองว่ะโตโร่ตึงจัด
ไปนะพี่
ทีเดียวเอง
ทุบลง
ไม่ไม่มีคิวไอ้เหี้ยเอ้ย
หลังป้อมปะซุปอะ มันไม่อยู่หรอ
ให้ป่าสองตาแล้ว มีล้างไหม
ซุปเปอร์มวย
นี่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 
อือหือเกือบตายมึง
มีจับปะ
มีมีพี่มี
มึงซุปเกือบตายเกือบตายกูบอกเลยสี่หนึ่งเก้ากูไม่ลงถ้ากูมีของอะ
เพราะว่าคีย์ไปนี่แล้ว มันจะเข้านะผมนะ มีเรื่องอยู่สองป้อม
บอกเลยสี่หนึ่งเก้ากูไม่ลงช็อตนี่เดี๋ยวมึงเจอกู
โอ้ยกลาง
สวย
กลางโดนชิบหาย
ไปเลยไปกลาง
เรามีของก่อน ตอนนี้พี่ยังห้าวเยอะไม่ได้น้อง
ไม่มีจับแล้วพี่
ถ้าพี่ห้าวเยอะเดี๋ยวพี่ตุย ครึ่งโหลเดี๋ยวเอาไม่เอาพี่ไม่อยู่
ไอ้มันหายติมันอันติแล้วนะ
อีกหกวิมีล็อกพี่
ของแท้ไว้พวกนี้
ไม่กล้าเขาล็อก
ไอ้พวกนี้มันของแท้
มีล้างอยู่มีล้างอยู่
เป็นที่ไอ้ซุปไอ้สัตว์
ขีบเข้าเข้าเลยนะครับผมจะอันติ
แม่เดี๋ยวแม่งบินบินอ้อมมึงอ้อมเขาด้วยนะ เติมกลางอะ เติมกลางก็ตุ๋ยเสร็จกูเลยล่าง
ล็อกอ้อยแล้ว
ถอยเหรอผมถอยแล้วนะโลนะ
เฮ้ยไบร์ทดาเมจไปไหนหมดเนี่ยโอ้โห เหลือจะเชื่อ
ซุปก็โลพี่
โลหมดเลยตามตัวนะ
เอ้ยแต่ว่าอีลินโลกว่า
เพนมีตินะเพนมีติน่าจะได้นะ
อืม มึงมึงมึงไอ้ขี้ซุปอีกอะ
มามามา
ของเท่ป่ะล่ะของเท่
เลื่อนแล้ว
เจอกูของเท่ ซูเปอร์แมนอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่กล้าดันหรอก
อะไรอะชื่ออะไร เทพ เทพไก่ตรงไก่ต้มส้นตีนอะไร แค้นแค้น มันทำไว้เราเราแค้นมาก เราจะคืนมันอย่างสะสม
เมนต้นเมน เหี้ย
เราคืนมึงอย่างสะสม เดี๋ยวก่อนมึงกูจะเอาคืนพวกมึงอย่างสะสม
โอบตายแล้วนะพี่
ไม่ได้ว่ะแป๊บนึงขอขอ
พี่อ้อยอ่ะ โอ้ยพี่ระวังอ้อย
เห็นอยู่
ซุปตายปะเออสวย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เมนฟิกไปแล้วนะ
ของแท้
มันไม่กล้าเข้าล็อก
ของแท้ มาซัดกันต่อ
แล้วสู้
เล่นซุปก่อน
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
จะซอยมึงจนกว่ามึงจะล่วงอ่ะ
ไม่มีใครเติมเลย โอ้โห นิดเดียวเอง
ยังไง หลบก่อน
ต้องเอาดาร์กกันเนี่ย เอาดาร์กนะครับปล่อยบน
เหลี่ยมเยอะเหรอมึงอ่ะ
กลัวมากพี่ตอนเนี้ย
เหลี่ยมเยอะเหรอ เหลี่ยมเยอะมึงต้องเจอกู
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะการได้สักแค่ไหนกันเชียว
มันจะเอากลางไม้
จะการได้สักแค่ไหนกันเชียว
ลงไปเมียนติอยู่
ฮะมันจะการได้สักแค่ไหนกันเชียว
ได้เลยว่ะมัน
ขอจิ้มจุ่มหน่อยเถอะ
ก่อนเติมเลือดก่อน
อืม ดีเลย เดี๋ยวจะเอาเมดเมดมันไม่ได้ออกท็อปไปซีมั้ง
อยู่ด้วยนะพี่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเน็ตพี่ ปิง
โดนกู อีลินเหรอ ของแท้ อีลินอีลิน เจอ ไบลินเข้าไป นี่ซัดซะ คุ้มสุดๆ <laughs> เชื่อไหมว่าคุ้ม คุ้มแหละ สุสมหวัง สุสมหวัง โอ้โหแม่งกดล้างทัน เอออ้อยโซโล่เป็นงาน เพนพุ่งจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย เป็นงานกันจัด หวานหวาน อ๋อซุปโดนจับเปล่า
อีกเจ็ดวิมีล็อกนะพี่
โอเคค่ะ โอเคโอเคค่ะหนู
บัฟฟ้ามันเกิดใครก็ได้ไปเอาบัฟฟ้าไป
เจ็ดวิหรอ ใส่เลย ของแท้เดี๋ยวใส่มันจริงด้วย ไอ้เหี้ยทรงไอ้เหี้ยซุปก็เถอะ มึงกล้าโดดก็โดดเข้ามาทีมกูมีอเลเตอร์
อันติห้าวิ
ของแท้ไหมล่ะมึง
เอาเลย
โดดมาดิ โดดมา อะไรอ่ะ มาลงมาเหลี่ยม
อุ้ยเนี่ย
โอ้โหไม่ตายวะ
เฮ้ยเกือบไปพวกมึงเกือบไปเกือบไป
ได้ป้อมล่างมั้ง
เกือบไปนะเกือบไปนะ
ป้อมบน
โทษทีโทษที
หลอมหลอมอ่ะ เกือบไปเกือบไป บอกเลยว่าเกือบไป อ๋อล็อกชิวล็อกชิว
ไม่เห็นเฉยกดเว้นเหรอ
เราแค้นซุปมาก บอกเลย
เคลียร์กลาง
กบอยู่กลาง
เราโคตรแค้นซุป กูแค้นมึงด้วยกบมานี่ ของแท้
ถอยก็ได้นะครับดาร์กเกิดมาฟ้าเกิด
ของแท้
ฟ้า
ของแท้ไหมล่ะ
เดี๋ยวสู่เอาฟ้าก็ได้ครับนี่จะได้ถอยก็ได้
เพนเติมสวยจัดจัด
ไปดักนะครับเดี๋ยวโซนอีก
พี่แต่มันจะมาหนูเห็นมันอยู่แถวๆเนี้ย
ของแท้
ดูอยู่
Can you accept such power?
แท้สุดๆเลย กูไม่รู้จะบ่นอะไรแล้ว
The creature has awakened again.
โอเค ได้ดาร์กก็หวานเจี๊ยบ ระวังหลังเข้าพอทีนี้ โอเค
เบระวังนะ โอ้ยเหี้ย
เออโคตรเสียดาย
โอ้โห ไม่ตาย
ทีมแม่งรอดตลอดเลย
เจอจิ้มจอม ไม่ตายเหรอ ถามจริงของเท่ว่ะ เราไม่ตาย จิ้มจ่อมมันซะ
เอาป้อมนั้นถอยเลยก็ได้
ทุกคน จับมันจิ้มจ่อม เฮ้ยเพนพุ่งสวยจังหวะนี้ โอเค เพื่อน ทำดีอีสปอร์ต ล็อกชิวก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงแล้วตอนนี้ ซัดมัน
ฟิกไปแล้ว
ล็อกชิวก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงแล้วซูป ของแท้ เอ้ยแต่มาเล่นเก่งจริง บอกตรง แต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่ เพนผมตึง อืม เพนทีมผมตึง รู้ๆกันอยู่ ของเรา เราโดดใส่อย่างเดียวอะเจอหน้าโดดใส่ หนึ่งสองแล้วโดดใส่อย่างเดียว มินิแมปไม่ดูอะไรทั้งนั้น หนึ่งสองแล้วโดดใส่ โอ้โห ได้เหรียญด้วย ถึงจะไม่ เอ็ม วี พี ก็เถอะ เอาไอสูเอ็ม เฉยเฮ้ย
เหี้ยสุดไม่มีคิว
เหรียญยกทีมเลยว่ะ โอ้โห ตึง วันนั้นผมยี่แปดแล้วนะ เยอะสุดในทีม ของแท้ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปละ